เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ เราก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนาม วันนี้เนี่ยจะพามารีวิวนะครับทางด้านของกิจกรรมสัญญารักชั่วนิรันดร์เป็นกิจกรรมที่เอาไว้ขั้นเลเวลครับให้ทุกคนตันอยู่ที่เวล ห้าสิบเก้า และจะไปปลดล็อกนะครับ และจะไปตันอีกทีเนี่ยที่เวล หกสิบเก้า นั่นเอง โดยกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีน้องเสี่ยวอู่นะครับคนสวยเนี่ยมายืนตรงนี้เลย มันเป็นกิจกรรมที่เราเหมือนเคยเล่นครั้งที่แล้วครับ การใช้ stamina นะครับ การใช้ไส้กรอก ในแต่ละวันเนี่ยจะ reset ทุกๆวันนะครับ กิจกรรมนี้เปิดเป็นเวลา สามสิบ วัน ตอนนี้เนี่ยก็เหลืออยู่ ยี่สิบเก้า วันแล้วนะครับ เพิ่งเปิดได้เมื่อวานนั่นเอง โดยของรางวัลหลักๆที่ได้จากกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกวงแหวนนะครับ จะเป็นที่อัพอ่าทางด้านของวงแหวนเหมือนกันนะครับ และในส่วนของการใช้ stamina นะครับ หรือว่าไส้กรอกเนี่ย เราก็จะได้รับ exp เพื่อที่จะตามเซิร์ฟเวอร์ให้ทัน บางคนเนี่ยเลเวลตามเซิร์ฟเวอร์ไม่ทันจริงๆนะครับ หลายๆคนก็ห่างจากเวล ห้าสิบเก้า กัน สี่ห้า เวลเลย ถือว่าเยอะนะครับ เล่นกิจกรรมนี้ หนึ่ง เดือนเนี่ย น่าจะใกล้เคียงที่จะ ห้าสิบเก้า หรือบางคนอาจจะ ห้าสิบเก้า เลยก็ได้ ขึ้นอยู่กับการใช้ไส้กรอกครับ บริหารไส้กรอกดีๆนะครับ เพราะว่าในนี้เนี่ยจะมีตั๋วให้เราได้รับเนี่ยสูงสุด สาม ใบต่อวัน แล้วก็จะเป็นอันนี้นะครับ หลักฐานสัญญา โดยส่วนตัวจารย์เองนะครับ ใครที่งบไม่เยอะเนี่ย เก็บอย่างน้อยๆนะครับ วันละ เจ็ดร้อยยี่สิบ stamina อาจจะได้อยู่ อาจจะนะ ก็ได้รับ สอง ตั๋วกับ exp ที่ ที่ก่อนหน้านี้นะครับเนี่ย จารย์ว่าก็โอเคนะ ใครที่อู้ฟู่อู้ฟู่เนี่ย ก็มาเก็บทั้งหมดเลย ดอง exp ไว้รอสำหรับเลเวลปลดล็อกนะครับ เราก็จะรับ exp สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เราดองไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ได้ตั๋ววันละสามใบอติกลมๆสำหรับคนมีนั่นน่ะ เปิดเวลาสาม เปิดไป อ่าเขาเรียกนะ และเวลากิจกรรมเนี่ย สามสิบ วันเลยนะครับ ตั๋วกว่า เก้าสิบ ใบเยอะมากๆครับ แต่คงไม่มีใคร stamina ใช้ได้แบบอู้ฟู่ขนาดนี้สำหรับคนที่ <laughs> ไม่ได้เติมเยอะ ส่วนตัวจานเองเนี่ย ตามถั่วเฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ย ขอสองตั๋วนะครับ ถ้าวันไหนมี stamina ที่ได้จากการรีกิล ได้จากการรีกิจกรรมที่มันมีให้ซื้อ ก็จะมาเก็บสามตั๋วนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับการเข้ามาเล่นในกิจกรรมนี้ โดยนะครับแนะนำว่าขาดกิจกรรมนี้ได้เพียงแค่หนึ่งหรือสองวันเท่านั้น อย่างหยาบๆเลยจารย์ว่าหนึ่งวันน่ะควรจะขาดแค่นั้นนะครับ เพราะว่าเราต้องมาสะสมครับ ทางด้านของใบอันนี้นะครับ ดอกดารากะเนี่ยเราจะได้รับนะครับ การเล่นเนี่ยสามโควต้าต่อวันเนี่ย แต่เราสามารถสะสมได้นะ ถ้าจารย์จำไม่ผิดนะครับแต่แนะนำว่าให้เล่นทุกวัน เพราะว่าเราจะได้รางวัลพิเศษ คือไอเนี่ยหยดน้ำเนี่ยหยดน้ำลุงเนี่ยจะฟื้นฟูหกทุกตีห้าทุกวันนะครับเราจะได้วันละหกมันสามารถสะสมไปได้นะสะสมไปได้ทุกวันนะครับถ้าจารย์จำไม่ผิดสองวันก็สิบสองแต่สิ่งที่เราสะสมไม่ได้เลยคือรางวัลพิเศษครับ รางวัลพิเศษคือเราจะได้ดอกลาลากะเนี่ยคูณสองดังนั้นเนี่ยไม่ควรที่จะขาดเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองตีกันนะครับเล่นใน map เนี้ย map นี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าจะมีทั้งหมดสี่ stage หรือว่าสี่บทนั่นเองหนึ่งบทจะเปิดเวลาเจ็ดวัน เจ็ด สี่นะครับคือสี่เดือนเอ้ยคือสี่สัปดาห์คือหนึ่งเดือนนะครับก็เปิดหนึ่งเดือนพอดีเป๊ะๆนะครับสำหรับกิจกรรมนี้อยู่กันยาวๆแต่จารย์ว่ามันไม่น่าเกลียดนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ย มีอะไรให้เล่นค่อนข้างเยอะนะครับเราก็มาตีล่าวงแหวนอ่ะ อ่ะ auto ซะแล้ว โอเคโอเค นี่ครับก็จะประมาณนี้ เราก็มีโอกาสได้รับแหวน ห้าหมื่น ปีเยอะครับจากกิจกรรมนี้อ้าวได้ด้วยนะครับหรือเปล่า โอ้ได้จริงด้วยครับนี่แหวน ห้าหมื่น ปีในกิจกรรมนี้ หาได้ค่อนข้างดีอัตรา drop rate ค่อนข้างเยอะจากประสบการณ์ที่การเล่นนะครับนี่ มันจะมี stage ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนดูล่างซ้ายนะรวบรวมดอกลาลากะถ้าเรารวบรวมไปได้แต่ละ stage มันจะเปิด map กับดาวเปิดไปเรื่อยๆนะครับนี่ของจารย์เปิดแล้วจารย์ก็เข้ามาเปิดแผนที่เพิ่มครับ เราจะมาสู้กับวีระบุรุษกราฟนะครับนี่ skip ไปเลยก็ได้
流转吧，
โอ้ลืมลืมกดไอ้นั่นเลย
七宝光华。
skip ไปเลย มันมันบานนะครับ skill หนึ่งก็พอมั้งหมุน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 ตุ่มโอเค แนะนำนะครับแนะนำจริงๆว่าอย่าขาดเลยนะครับ เข้ามาเล่นแป๊บเดียวนะครับเข้ามาเล่นแป๊บเดียว ของรางวัลดีๆรออยู่โดยเราเนี่ยจะเปิดไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับมันจะได้อ่าภายในเจ็ดวันต้องได้หนึ่งร้อยยี่สิบถ้าอาจารย์จำไม่ผิดเราจะมาเปิดสู้กับบอสครับนี่บอสตัวนี้ โดยบอสตัวนี้จะมีของรางวัลให้เรานะครับตั๋วสามใบนะครับเพชรห้าสิบลูกแก้วอัพวงแหวนวิญญาณแหวนวิญญาณ ห้าหมื่น ปีนะครับ มันจะเปิดในช่วง สุดท้ายของ stage นั้นๆนะครับ ถ้าไม่ได้เล่นเนี่ยก็คือเราจะอดเลยนะครับอันนี้วัวโลหิตล่าวิญญาณก็เอาทีมล่าแต้มอย่างพวกถังซานโอรามาติเดี๋ยวเราเปิดแล้วเราค่อยมาทำทีมตีแล้วกันเนาะตอนนี้เราก็เปิดได้เรื่อยๆแล้วก็ไปเรื่อยๆก่อนครับ ต้องการหาแหวนสายค้อนแล้วก็ลงสายค้อนไปครับ ไม่ได้ยากนะครับถ้าหากว่าใครตี สี่ห้า ดาวไม่ไหวครับตีดาวน้อยๆได้นะครับเพราะว่ามัน
七宝。
ได้ดอกดารากะไม่ต่างกันนะครับ เอาแค่เราตีไหวตัวไหนมันเหมือนเป็นการเพิ่มแบบ เพิ่มเลทในการเอามาเล่นนะครับได้ดีขึ้นนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อี พี จานก็ใกล้จะตันเวลห้าสิบเก้าแล้วนะครับน่าจะอีกไม่ถึงอาทิตย์นะครับไม่ถึงอาทิตย์น่าจะตันเวลห้าสิบเก้า นี่มันก็เปิดไปเรื่อยๆครับสีทองเราก็รอให้ได้ดอกลาลากะหกสิบตอนนี้จานเหลือหนึ่งโควต้าครับลงกับอะไรดีนะ มันมาฝั่งนี้แล้วครับมา สายควบคุมก็ได้มา แล้วก็สัตว์วิญญาณด้านบนนะครับอันนี้เนี่ยจะไม่ได้เก็บสะสมหยดน้ำมา อ่าเขาเรียกว่าทำคลิปให้เดี๋ยวทำคลิปแยกละกัน ด้านบนเนี่ยมันจะใช้หยดน้ำค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราแวะไปดูกัน นี่ครับตีไปเลย เอาเซตที่โจมตีในระยะยาวได้นะครับ ดี ถ้าไม่มีชื่อขึ้นก็แปลว่าเราไม่ได้ครับโอ้โหไม่ออกเลยอ่ะแต่ได้ลูกแก้วก็โอเคครับดอกลาลากะได้ ได้คูณมานะครับก็เป็นเรียบร้อย วันนี้เนี่ยจะเล่นต่อก็ได้แต่ว่าเราหมดแล้วนะครับหยดน้ำ เนี่ยครับทางด้านของ อ่า พยัคฆ์มรกตนะครับพยัคฆ์ตามรกตอันนี้เนี่ยเราจะใช้หกหยดน้ำเลยนะเราจะใช้หกหยดน้ำในการเล่นนะครับเราจะได้ดอกราลากะคูณหกถือว่าดีมากๆครับ อันนี้เนี่ยจะจะเป็นสาม stage นะมันจะมีทั้งหมดสาม stage แต่จารย์เข้าเล่นไม่ได้เพราะว่าหยดน้ำหมดไปแล้วนะครับไว้เผื่อลองทำคลิปออกมาให้ดูถ้าใครอยากดูนะก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับว่าอยากดูเดี๋ยวจารย์ทำคลิปออกมาให้ มันต้องเล่นอันนี้แค่อันเดียวอะนะครับแต่ได้ดอกดาลากะเยอะมากนะคูณหก นะครับประมาณนี้หากกำลังมองหาร้านเติมเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กันอยู่จารย์แจ็คขอแนะนำร้านจูนปิโกแพ็ครายเดือนสุดฮิตอย่างแพ็คไส้กรอกก็เพียงเก้าสิบบาทเท่านั้นหรือจะเป็นแพ็คโกในระดับขึ้นมาก็เพียงสองร้อยยี่สิบบาทสายสุ่มกาชาใบสุ่มแพ็คใหญ่ก็คุ้ม หรือจะเป็นสายเติมเพชร สามพันเจ็ดร้อย บาทเติมผ่านร้านเพียง สามพันสามร้อย เท่านั้นถูกกว่าเติมเองแน่นอนสะดวกรวดเร็วร้านจดทะเบียนอย่างถูกต้องมั่นใจได้กับเครดิตหลักล้านในการบริการมากกว่า สี่ ปีไม่มี refund แน่นอนอย่าลืมคิดจะเติมเกมนึกถึงจูปิโกลิงก์อยู่ใต้ description เกมอื่นๆทางร้านก็มีให้บริการนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมข้าม limit level ในรอบนี้นะครับถือว่าเปิดค่อนข้างระยะยาวเปิดถึงสามสิบวันเลยแต่ว่ามีอะไรให้เล่นเยอะมากได้ตั๋วเนี่ยค่อนข้างดีนะทั้งได้ตั๋วจากอันนี้นะครับที่เปิดยาวๆทั้งได้ตั๋วจากข้างในที่เล่นในกิจกรรมรวมถึงวงแหวนวิญญาณ ห้าหมื่น ปีลูกแก้วอัพวงแหวน เป็นกิจกรรมที่ดีครับนะสำหรับผู้เล่นที่บางคนเวลไม่ทันก็จะได้ตามมาทันนะครับรีบๆตามกันมานะคนเวลตันๆเขารอกันอยู่นะครับเปิดหนึ่งเดือนกันแบบชิลๆเลยยังไงก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมนี้เยอะๆนะครับเพราะว่าทั้งตั๋วทั้งของเนี่ยถือว่าดีมากๆสายฟรีสายขยันเนี่ยพลาดไม่ได้เลยจริงๆ Good luck have fun นะครับขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคนเดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะน้องเสี่ยวอู่เริ่มเต้นแล้วนะครับมีคำถามอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลย ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ